สองพันห้า บ้าพลังนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูนะครับสำหรับเคล็ดลับความแรงใน ดีแม็ก เครื่อง สองพันห้า นะครับว่า เอ๊ะทำไมมันถึงแรงจังนะครับ รถเราทำไมมันไล่แล้วมันไม่เข้าสักทีนะครับ ว่าเคล็ดลับความแรงมันซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะนี่ก็คือนะครับเคล็ดลับความแรงที่กำลังจะบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คืออ่าเป็นลูกสูบนะครับที่มีไซส์พิเศษก็คือเป็นไซส์หนึ่งร้อยนะครับ ก็คือมีความโตฝาของเดิมนะครับ ที่เขาเอาไปทำรถแข่งหรือรถบ้านที่วิ่งกันดีๆ ก็จะเป็นลูกสูบในชุดนี้นะครับ ก็เอามาฝากกับเพื่อนๆนะครับ ใครที่กำลังมองหาและอยากจะอัพความแรงนะครับ ก็ชุดนี้ก็สามารถจะอัพได้เลยนะครับผมก็คือเป็นลูกสูบ ดีแม็ก Euro โฟร์ ไซส์หนึ่งร้อยนะครับ ที่เพื่อนๆตามหากันก็มีของเข้ามาแล้วครับ อะไรที่มันมีของเข้ามานะครับ เราก็จะมาบอกเพื่อนๆแบบนี้ทุกๆคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับ สองพันห้าร้อย บ้าพลังในลูกสูบ ดีแม็ก Euro โฟร์ ไซส์หนึ่งร้อย Izumi Mare นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สาระดีๆแบบนี้ก็สามารถนะครับ กดติดตามไว้นะครับ อะไรที่มีของเข้ามาหรือเขาทำแบบไหนเพื่อแรงแรงกันนะครับ เราก็จะมาบอกแบบนี้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคลิปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับ สองพันห้าร้อย บ้าพลังครับผม